สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชัน อี พี สิบเก้า จ้า
เย้
กำลังที่จะไปแบบว่าล่า
ใช่กำลังแบบเข้าสู่การทดสอบ
ล่า
หล่อมาก
หล่อมาก
จะได้ตามดูน้อง
โตแล้ว
โตแล้ว
หล่อแหละหล่อจริงๆ
สมที่อยู่ที่ปกเรามาเนิ่นนานฉันก็คาดหวังว่าเอากระปอยน้อยออกแล้วโตเนี่ย
จริง
ต้องหล่อแน่เลย หล่อจริง
นะคะ
แถมยังได้ลูกอ้วงมาหนึ่งตัวด้วย เป็นแบบตุ้มปุ๊ก
ใช่
เดี๋ยวมาเดมาดูกันว่าการเติบโตของเขานั้นจะยังไงกันต่อ
นะคะ
นะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า แล้วยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณ วี ที วี ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
แบบไปดูกันเลย
สิบเก้า
本小姐喜欢速战速决，我是队长，听我的，追上去。
เดินแบบทิ้งโ
จริง
เออ
นาวิสทำเสียเรื่องมากนาวิส
走吧，姐。
เทพอสูรเรื่องนี้คือน่ากลัวทั้งหมด
มันมีความแบบน่าเกลียด
ไม่ว่าจะกระจอกหรืออะไรก็ตามแต่
这是魔兽的骸骨吗？
โอ้
这么巨大，
เหมือนจระเข้ไหม
เนาะ
เออ
真是美丽又诡异啊！
กระดูกสันหลัง
อุ้ย
เก้า
นางพอสองมึงเตรียมโดนปลดเลย
จริงนางมั่นใจในตัวเองสูงโครงกระดูก
这里好阴森啊！大家小心，鲁克族全不见了。
怕什么？分散搜索，找到一只杀一只。
ประมาทมาก
จริง
ประมาทจริง
อีกแค่ห้าตัวแกจะรีบไปไหนอะ
ๆไม่คิดว่าเขาต้องทำให้ทีมแบบเป็นเนี่ย สุดท้ายน้องต้องได้ไปช่วยเขาแน่ๆเลยเขาอาจจะได้เกิดการยอมรับกันตอนนี้แหละมึงน่าจะพลาดมากๆอีนี่ ปากดีไปวันๆมากอีพี่สาวนาวิส
ความมั่นจะเป็นเหตุ
นี่ไงมันแฝงตัวอยู่ในผลึก อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่มากนะ
นี่เขาเป็นแบบ
มันมัน
คริสตัล
หนนะ
อ๋อล่องหน
เฮ้ยน้องออกมา
อีอ้วมไปช่วย
皓月，
มองเห็น
突然叫那么大声，吓我一跳。
龙小弟，这是你的魔术伙伴？是的。
管好你的宠物，别还乱抓。
เอ้า
เอ้า
对不起，李姐姐。
หลิน
เขาช่วยมึงค่ะอย่าว่าลูก
走吧。
เขาเห็นเนี่ย
มาแน่
มา
มาแน่
อุ้ย
นี่
นะเก่งมากนะทำไมไม่ทำเองเล่า
แข่งไปละ
จริง
กูจะแช่งให้ตายก็เกินเรื่องไปหน่อย
ลอง
เผาได้
ได้ไม่รู้เผาไหน
เผาได้
เผาได้
李佳诺，你没听见吗？快跑啊！
ช็อกไปแล้ว
ช็อกไปแล้ว
เจ๊ช็อกแล้ว
พอสอโอ๊ย
ว้าย
เอาเลยเหรอ
ว้าว
ได้ช่วยจริงๆงั้นมึงก็ตุยเย่ไปแล้ว
บันผมมัน
คู่ต่อสู้เขาแต่ง
เออ
มันน่ารักมากเลยอะ
ให้ให้เรียกว่าตุ้มตุ้ม
มันดูล่อเขามายังไงไม่รู้
มันสามารถหยุดไอ้นี่เขาได้หนึ่งวินาทีหรืออะไรปะที่อาจารย์
เหมือนจากในเตาหลอมมันดูค่ายาก
เออว้ายล่อมาล่อมา
奇怪，他怎么只冲着好钱去？
小光，看我！
เออ
ได้ไหมได้ไหม
ตายไปซะ
ปุ๋ยไหมโอเค
竟然这么厉害，一直还以为他只是李心姐的跟班。
ขอร้อง
龙小弟，
เป็นการ
你的一剑真帅啊！
ที่ น้อมรับ
刚才全亏了你。小事一桩，大家等会跟紧我，尽量不要分散。
弟弟，刚才怎么回事？隐形者怎么只攻击你？别过来！
队长，你怎么了？
โดนสะกดจิตไปเลย
别害我！别害我！
信念光环。
ช่วย ขอบคุณเป็นไหม
蒂克族隐形者一般都是攻击团队里的魔法师，削弱团队最大的攻击输出。刚才要不是你，林家路恐怕已经。
但身为守护骑士，我还是让林姐姐受伤。队长，你还好吧？
我没事了，只是需要。我们原地休整一下。
林姐姐，我们恐怕得赶紧往回走。
为什么？
鲁克族把我们引来，又突然消失，紧接着是隐形者的威慑。他们似乎想把我们困在这儿，我总感觉事情不太对。
我们现在消耗这么大，万一回去的路上再遇到更强的敌人怎么办？
可
你消耗了多少？刚才都是浩辰在打。
队长，不然用你的鹰眼术查探一下，如果周围没有敌人，我们也就放心了。
附近看起来都很安全，并没有什么埋伏。
ขอโทษนะขอโทษค่ะ
เจช็อกตลอดเวลา
你看到了什么？
อืม
ตั้งสติ
有敌人
ขอบคุณยังไม่เป็นเลยเนี่ย
有多少？一个，就一个，你鬼叫什么？是
อืม
碧绿双刀魔。
ต้องรอ
双刀魔。
อืม โอ้โหระดับห้า
โอ้ระดับห้า
เออน่ากลัวมาก
สีเขียว
大小姐，别拿我们开心好不好？我看到的是普通的双刀魔，对不对？并不是绿色的。
สติแตกแล้ว
你放手！我骗你干嘛？
อ๋อนึกว่าฉีด
นี่ค่ะ ค่ะ
双刀魔，我们打不过他的，那可是五阶的魔族啊！刚才还是应该听龙小弟的，不该追过来。
那我们就赶紧回去，去传送阵找见大使，那样就安全了。可是，这不就意味着考核失败吗？是命重要还是考核重要？
เอ้า มันคิดได้เหรอ
เพิ่งมา
我们几个四阶加起来也打不过。
ใครกันเอ่ยที่พามาน่ะ
กลัวตายขึ้นมาละ
等等，
กลัวตายขึ้นมาละ
碧绿双刀魔的速度极快，我们已经离传送阵太远，
อืมวางแผนกันหน่อยเนาะ
仓促而逃，只会被他更轻易的猎杀。
龙皓晨，为什么你总是跟我作对？我要留，你要走；我要走了，你要留。留在这干嘛？坐着等死？
โอ้
既然已经无路可退，现在就应该争取时间恢复灵力。
笨蛋，恢复灵力也打不过，他可是五阶魔族，我们只会被他一个一个杀死。我们走。
林姐姐，陈大哥，陈二哥，请相信我。刚才我吸引隐形者用的是灵炉的能力，一旦被我锁定，碧绿双刀魔也只会攻击我，这样你们就可以安全的进攻。
啊，龙小弟竟然还有灵炉？
不止，哥，刚才他抵挡隐形者攻击用的技能，看起来应该是神域格挡，这可不是一般四阶骑士能学习的技能。只要大家齐心协力，我有信心，我们能赢。
ต้องสู้จึงจะชนะ
อย่างที่
สามต่อสองละมา
身为战士，本就不该不战而退。
ไป
สู้
สี่ต่อหนึ่งแล้วเงาไงอีพอสออย่าเยอะ
รวมเป็นรวมตาย
ไหมออกเป็นคนเดียวก็ตายค่ะ
够了，林加入，
เออ
你还搞不清楚状况吗？
ขอบคุณให้เป็น
逃跑是一定会死的。你是魔法师，是一个队伍的输出核心。我们顶在前面，你还怕什么？更何况你还是队长。
林姐姐，你放心，我是守护骑士，我不会再让魔族伤害你，除非我死了。
弟弟，姐姐不会让你死的。你安心恢复，我去打前哨。
姐，让皓月跟你一起。
ต้องปลุกไปด้วย
น่ารัก
น่ารัก
ไปเกาะ
ต้องปลุก
玫瑰结界。
เออม่านพลังกุหลาบ อุ้ย
เหมือนปักเป้าลูอ้วง
แบบโอ้ฉันไม่ทำอะไรนะ
给我说大魔已经。
ฟื้นฟูถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ระวังค่ะ
冰
โอ้ยมันทะลุได้
หนู อ๋อแล้ว
圣眼灵炉，牵引。
รับบทหนักอีกแล้วลูก
เป็นแบบชายแท้กินแฟรงค์คือแบบคนดีเกิน ความเป็นอัศวินในตัวมันสูงจริง
ตอนนั้น
เออ
碧绿双刀魔作为五阶魔族，速度、力量还有防御都远超我们所有人。跟他对战，时间拖得越久，对我们越不利。
我
我没事，准备进攻。
大家一起上！
绝对防御。不行，太快了，根本看不清他的轨迹。我来牵制他，你们继续攻击。
寒冰匕首。
玫
瑰飞舞剑。
อ้าว
可恶，这样缠斗下去只会越来越危险。
อุ้ย
ว้า
อุ้ย
ยตุ้งฟูเก่งมาก
只有扛住他的攻击，才有机会反攻。神域遮挡，
เก่งมาก
快上！
ต้องร่วมมือกันเนาะ
火焰牵引失效了，快躲开！
抗拒闭环！
โอ้
เก่งมากอีพอสอมีประโยชน์หน่อย
我早就说了，打不过打不过，你们非要逞强。现在怎么办？等我灵力耗光，大家都得死！
刚才我差点死掉。无界魔族果然比想象的还要可怕。
ตึงได้อยู่แป๊บนึง
可恶！
弟弟，你怎么样了？哥，我们要不先逃吧？趁他被冻住，我们去当监察使好不好？你说什么？怎么可以丢下队长？这样，他的弱点到底是什么？是一个团队，再强的敌人也得共同面对。
快想想办法呀！亏你们还有时间追问，抓紧时间恢复，我们一起。
มันจะออกมาแล้ว
โอ้โห
可是我们的攻击都没用啊！
ใจเย็นๆก่อน
这样下去都得死！
闭嘴！
สติก่อน
你只是个战士。好啊，你们都走吧。
队长，他不是这个意思。
反正一开始就是我的错，现在还给你们。加入！
死定了，他马上就要出来了！队长，你坚持住，别松手啊！死定了！死定了！
都走吧！还给你们！闭嘴！闭嘴！闭嘴！抓紧时间恢复！
不该中毒。
我们几个还要
够了，接下来都听我的。
เออรำคาญเคืองหูไปหมด ขอบคุณนะที่จบ
收藏加关注，追番不迷路。
หงุดหงิดสุดๆทุกคน
พี่ต้ามันจบจริงยัง
各位看得那么认真，
มึงเป็นอะไรกัน
เครียดกันพูด
กูนึกว่าวอดวายก็หนักแล้วนะเจออินนี่เข้าไปวอดวายเป็นทีมขึ้นมาเลย
เฮ้
ไอ้พวกนั้นห่างไกลจากคำว่าทีมมาก
ยังหาจุดลงตัวไม่ได้เลย
ใช่ใช่
สุดท้ายยังจะมายอมตายโอ้ยอีพี่สาวตลกไปใหญ่มึงอะเพอเจอ
ด้วยความที่เขาได้มารวมทีมกันแบบไม่เคยเจอไม่ได้เคยมีความรู้จักกันมาก่อนเนาะอยู่ๆก็โดนจับมาแล้วก็แบบเอออยู่ไปด้วยกันนะอะไรแบบเนี้ยความสามัคคีคือมันแบบยังไม่มี
มันยังไม่มีความเป็นทีมไง
ใช่แล้วคือแบบ
แล้วเหมือนทุกคนก็มีอีโก้อะ
ใช่มีอีโก้โดยเฉพาะแบบตอนแรกๆก็คือพอสอน
พอสอ
ก็คือมั่นใจมากว่าตัวเองเก่งสุด
ๆหมันหลีมาก
ใช่เขาก็นั่นแหละด้วยความความพอสอนเนาะก็พาทุกคนมาถึงจุดนี้อย่างที่เราเคยพูดเอาไว้ใน อี พี ก่อนนะคะทุกคนว่าแบบความมั่นของเขามันก็เป็นภัย
ภัยความมั่นของแท้
จริง ใช่เพราะว่าการที่เขาเข้ามาอยู่ในอีใต้โครงกระดูกนั้นก็คือเพราะว่าเขาอะแหละเป็นคนนำทาง
เขานำ
เออนำทัพ
มาอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็ยังรู้ตัวนะ
แม่นางนาง
ใช
แต่คำว่าขอบ่คุณจะคำไม่ออกจากปากเลยอี
ใช่
เออ
พอสอบกูคาดหวังนะ
พี่หลิน
ว่าจบศึกนี้ได้แล้วเนี่ย
นาหลิน
ต้องทำความเข้าใจกันนะ
เออเจหลิน
เจหลิน
อืม
อืม
เจหลินต้องโดน
น่าจะเห็นอะไรในตัวน้องเราแหละ
เออ
ใช่
เนาะเออเพราะว่าตอนตอนนี้เริ่มแหละเริ่มแหละ
เออ อืม
น้องได้ช่วยได้ปกป้องอยู่
เสตุ้มเล็งมากเจหลิน
ใช
จริง
่
อีอสูรก็คือน่ากลัวมากเป็นแบบ Predator บวกตะกั่แตน
ใช่เขา create แบบได้ได้แบบเป็นการ
เป็นแบบ
mix อะไรที่ข้ามสปีชีส์แต่
อะไรก็ไม่รู้
จริงน่ากลัวตั้งแต่อีเผ่าใดแล้วอะ
ก็น่ากลัวมาก
เออเผ่าใด
ใช่
เผ่าใดล่องหน
เท่าใดไม่
เผ่าไม่รู้
นะ
ไม่รู
เออเพราะว่าเป็นเผ่าใด
้
เผ่าใด ไม่
เล่นมุก
ไม่รู้เผ่าใด
เผาใด
เออ
เออ
ใช่นั่นแหละทุกคน
เผาอะไรอ่ะ
เผ่าใด
คือน่ากลัวตั้งแต่นั้นแหละล่องหนล่องหนอะไรเงี้ยหน้าหน้าตาน่ากลัวมากเหมือนผี
จริง คือเอาตรงแม้
เผาอสูรอันเนี้ย
ถ้าถ้าไม่มีลูกเราอ่ะก็คือปอกเปี้ยเพราะว่าโล่มันแบบหักเหความสนใจ
น่ากลัวหมดเลย
ใช่มันดึงความสน
ไง
ใช่
ใจมาที่ตัวเขาอย่างงี้เออ
ช่วยทุกคนอ่ะ
ส่งส่งกระแสจิส
ใช่
จริง
พอสอนน้ำแข็งก็คือช็อกไปเลยอะสติแตก
อืม
จริงเหมือนแบบว่าฮะ
อืม ใช่
เออ
ภาพหลอนเลยค่ะ
ใช่เจอภาพหลอนเลย
ช็อกช็อก
พอมาดับคู่มรกตก็ไออัศวินสีแดงดาบนั่นก็สติแตก
ใช
สติแตก่ทู
อีกคนนึง อืม
ก็คือแบบว่าเกิดความตกใจ
คู่แฝด
ใช่เหมือนแบบมันถึงคราวที่ตัวเองเกือบตายอะไรทีนี้เขาก็เลยแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอัน
กลัวว่า ใช่
ไม่ไหว
เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเราบอกว่าหยุดแล้วฟัง
แล้วแม่
เออ
กู
เออขอบคุณ
เออ
อยู่แล้วฟังกู
มาก
เออ
ขอบคุณมากสักทีกูก็ลุ้นว่าจะจับได้หรือยัง
ขอบคุณมาก
จริง
ว่าจุดอ่อนเขาคืออะไรนะลูกนะอะไรแล
ใช
เออเพ้ราะว่าลู
่
ว
กกำลังตั้งสติอยู่ไงหาจุด่อ่อนอยู่
ใช
ถูก
แล้วทุกคนก็เถียงกันสุดฤทธิ์ไอ้ตุ้มปกของเราก็คือ
อืม
เหมือนแบบอยากจะบอกอะไรก็
อยากจะบอกอ่ะ
เออ
แบบ
แต่ไม่มี
อ๋อ
มันเคี้ยว
ใครฟังเลย
เออ
ไอ้อ้วไอ้อ้ว
ใช่ มันลอยแบบ
กูว่าลูกกูก็คือต่อสู้ว่าพวกมึงเงียบดิเจ้านายกูใช้สมองอยู่ครับ
เออ ตลกมากอะทุกคนตอนนี้คือสถานการณ์แบบ ตึงเครียด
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 เออ
มาก
เป็นซีนที่ทำให้ล่วงรู้ว่าหลังจากเนี้ยต้องรักกันมากแน่ๆอีแกงนี้เพราะว่าได้ผ่านความ
จริง
ยากลำบากเออความเป็นความ
ตายมาแล้ว
ใช
ตายมาด้วยกัน
่ จริง
<laughs> ซึ่งแบบใช่เดี๋ยวมึงได้ยอมรับกันแน่นอน
แน่นอน
จริง
มึงได้ขอบคุณกันละกันแน่นอน่
แน่นอน ใช
เนาะ
ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นต่อใน อีพีหน้า
เมื่อไหร่จบนะกับอีศึกนี้
เออว่าจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้ยังไง
เมื่อไหร่ยังไงอีก
ใช่
จริง
สองตอนหรอยังไง
จริงเมื่อไหร่จะได้ออก
เออเดี๋ยวต้องรอดู
เออดูรู้สึก
นะจ๊ะ
จะได้เป็นไหมตัวแทนของกา
มืด
เออ
ล่าสู่นะประจำปีอะเออยังไง
เออ จริง
ฉันก็ลุ้น
ดูตัวนี้มันโหดร้ายจริง
นั่นน่ะสิ
ระดับห้า
เออ
อืมอันดับ
นั้นจะทำยังไง
ดูแบบกด
ห้านะ
นี่
อันติอยู่
นี่เพิ่งตอนที่เท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้ายังเจอด่านยากขนาดนี้แล้วถ้าเกิดสมมติตอนที่ร้อยห้าสิบอ่ะโอ้โห
อืม <laughs> ร้องไห้
พันมือ
แต่ไม่ใช่อะไรนะใช่เออมายังเออมาหน่อยเออ
โอ้โห เออ
เออ
คิดถึงเวอร์ยังไงดีเออ
ใช่ที่เคยเห็นน้องแบบเมนแบบแบบก็เหมือนจะใกล้แหละใช่ไหมก็เดี๋ยวเราดูว่าเจอยังไงเจอเมื่อไหร่มาได้ไง
อืม เพราะว่าฝั่งเราโตแล้วฝั่งเขาก็โตหน่อย
โตแล้ว ต้องโต
นั่นน่ะสิ
สวยสะพรั่ง
เนาะ
ห้าปีให้หลังนั้น
เออ
จะยังไง เขาอาจจะมาเข้าร่วมไอการล่าอสูรนี้หรือเปล่า
พบกัน
คือไม่รู้ด้วยว่าน้องเป็นยังไง เพราะว่าตอนนั้นน้องโดนทดลองอะไรแล้วไม่รู้
แล้วก็ไม่เคย
เป็นยังไง
แล้วก็ไม่ได้เล่าอีกเลย
ใช่ คืออีอะไรนะประสาทสัมผัสใดๆของเขายังอยู่ดีไหมนึกออกไหม
เออ ยังพูดได้หรือยัง
โดนตัดต่อพันธุกรรมไปแล้วหรือเปล่า
ใช่เออเดี๋ยวเราดูว่าตอนเปิดตัวของน้องเชเอ๋อที่กลับมาจะ
จริงแล้วการเขาจะจำได้สการใส่วงใส่แหวนต้องซึ้งมากแน่เลยอ่ะ
อินอิน
เป็นไรอ่ะ
เขิน
แต่เผ่าใด
เผ่าใดไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้เผ่าใด
ส่งไปเล่นตลอดส่งไปเล่น
ไปละไปละทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หยุดฟังอันนี้ ฟังค่ะตัวสั้น